สวัสดีครับผู้กำกับลูกเสือ วันนี้เราจะฝึกท่าบุคคลมือเปล่านะครับนักศึกษาตั้งใจ ดูแล้วก็สังเกต รายละเอียดการฝึกปฏิบัตินะครับ ท่าบุคคลมือเปล่าเริ่มแรกเราเริ่มจากท่าตรงท่าตรงการยืนตรง ส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกเล็กน้อยนะครับตามองตรงไปข้างหน้ามือทั้งสองข้างเรียงนิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันแนบลำตัวตามองตรงไปข้างหน้ายืดอก นี่เรียกท่าตรง นะครับต่อไปอันที่สองท่าพักท่าพักอธิบายก่อนว่าท่าพักมีใช้อยู่ทั้งหมดสี่โอกาสสี่อย่างด้วยกันนะครับอันแรก พักปกติ อันที่สองพักตามสบายอันที่สามตามระเบียบพักแล้วก็อันที่สี่พักแถว พักปกติก็คือลักษณะจากท่ายืนตรงต่อเนื่องจากท่ายืนตรงนะครับโดยการหย่อนคอขวา เป็นท่าพัก ใช้ในโอกาสสั้นๆนะครับอันที่สองครับจากท่าตรงเป็นท่าพักตามสบายเป็นการลักษณะการปฏิบัติเหมือนพักปกติหย่อนเข่าแต่สามารถขยับเท้าหนึ่งเท้าใดไปได้แต่ให้เท้าหนึ่งอยู่กับที่พร้อมกับมือหรือพูดคุยขยับได้เท้าอีกเท้าใดเท้าหนึ่งต้องยึดอยู่กับที่ตลอดเวลาครับอันที่สามท่าตามระเบียบพักตามระเบียบพักเป็นการปฏิบัติในลักษณะของการแยกเท้าซ้าย ไปทางด้านซ้ายมือทั้งสองข้าง ไขว้ไพ่หลังนะครับ หลังมือหันเข้าหาลำตัวแนวเข็มขัด ยืดอกตามองตรงไปข้างหน้าน้ำหนักตัวอยู่บนเท้าทั้งสองข้างดูใหม่นะครับจากท่าตรงตามระเบียบคำสั่งบอกคำสั่งจะบอกตามระเบียบพักสิ้นคำสั่งแล้วแสดงท่าตามระเบียบพัก ครับอันที่สามอันที่สุดท้ายครับอันที่สี่ พักแถวพักแถวตามคำบอกคำสั่งจะบอกว่าพักแถวสิ้นคำสั่งว่าพักแถวลูกเสือและเนตรนารี ให้ทำท่าขวาหันขวาหันแล้วแยกออกจากแถวเดินออกจากแถวได้เลยครับเช่นตัวอย่างครับ แถวตรงพักแถว ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นท่าบุคคลมือเปล่า ขวาหันซ้ายหันกับหลังหันครับก่อนที่จะฝึกท่าบุคคลมือเปล่าขวาหันซ้ายหันกับหลังหันครูอธิบายคำว่า ปิดจังหวะกับเปิดจังหวะก่อนนะครับถ้าบอกว่าปิดจังหวะนั่นหมายถึงการทำท่า ทีละจังหวะจังหวะที่หนึ่งและจังหวะที่สองแยกจากกันแต่ถ้าบอกว่าเปิดจังหวะคือการปฏิบัติต่อเนื่องเหมือนปกติกับการปฏิบัติทั่วๆไปนะครับท่าแรกครับท่าขวาหัน การทำขวาหันของผู้กำกับหรือของลูกเสือเนตรนารีการทำขวาหันให้ใช้ส้นเท้าขวาเป็นจุดหมุนเปิดปลายเท้าขวา ครับแล้วหมุนตัวไปทางด้านขวาดูตัวอย่างนะครับครูจะเริ่มต้นด้วยการปิดจังหวะก่อนนะครับคำบอกคำสั่งจะบอกแถวตรง คำบอกคำสั่งแถวตรง ขวาหัน หนึ่ง สอง ขวาหันหนึ่ง สอง ถ้าซ้ายหันเปิดปลายเท้าซ้ายใช้ส้นเท้าซ้ายเป็นจุดหมุนครับ แถวตรง ซ้ายหัน หนึ่ง สองซ้ายหันหนึ่ง สองต่อไปท่ากลับหลังหัน ใช้หมุนทางด้านขวาเพราะนั้นก็จะใช้เท้าขวาเป็นจุดหมุนก็คือส้นเท้าขวานะครับเปิดปลายเท้าขวาและใช้ส้นเท้าขวาเป็นจุดหมุนหมุนกลับหลังหันมากกว่าสี่สิบห้าองศานะครับพร้อมนะครับคำบอกคำสั่งเหมือนกันแถวตรงกลับหลังหัน หนึ่ง สอง กลับหลัง หัน หนึ่ง สอง ต่อไปท่าทำความเคารพของลูกเสือครับคือท่าวันทยหัตถ์ ลักษณะการปฏิบัติก็คือให้ลูกเสือใช้มือขวาแสดงรหัสลูกเสือรหัสลูกเสือคืออะไรคือการใช้นิ้วหัวแม่มือกดนิ้วก้อยแล้วนิ้วที่เหลือทั้งสามเรียงชิดติดกันชี้ตรงขึ้นข้างบนนะครับนี่เรียกว่ารหัสลูกเสือ การแสดงท่าวันทยหัตถ์ปฏิบัติดังนี้ครับใช้มือขวานะครับแถวคำสั่งคำบอกคำสั่งจะบอกแถวตรง วันทยหัตถ์ เอามือลง แถวตรง วันทยหัตถ์ เอามือลง ต่อไปเป็นการกล่าวคำปฏิญาณตนการกล่าวคำปฏิญาณตนในโอกาสที่อยู่ในพิธีการหรืออยู่ในระเบียบแถวลูกเสือจะแสดงรหัสของลูกเสือการแสดงรหัสลูกเสือใช้อยู่สองในลักษณะด้วยกันเลยครับ ลักษณะแรกก็คือการแสดงเพื่อทักทายลูกเสืออื่นเพื่อให้ทราบว่าเป็นลูกเสือด้วยกันนะครับ และลักษณะที่สองก็คือแสดงในระหว่างการกล่าวคำปฏิญาณตนครับ การแสดงรหัสลูกเสือให้ยกมือขวาขึ้นข้อศอกแนบลำตัว ตามองตรงไปข้างหน้า ลักษณะนี้นะครับต่อไปเราจะกล่าวคำปฏิญาณตนของลูกเสือนะครับ ทั้งหมด ตรงกล่าวคำปฏิญาณตน ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่าข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อสองข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ